งนะกับการ์ดใบที่1เนี่ยว่าพื้นฐานดวงชะตาของคุณนั้น มีโอกาสถูกหวยมากน้อยแค่ไหนนะครับมาดูกันฮะนับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดใบนี้ครับ เป็นรูปเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนั่งที่สะพานนะครับแล้วก็มีเรือกระดาษลอยละล่องนะฮะแล้วก็มีน้องแมวอยู่ข้างๆนะฮะน้องแมวอยู่ข้างๆนะครับ โอเค โอ้คุณแม่หลีเจงน่ารักจังพิมพ์29ปังได้ด้วยนะครับแล้วก็ พี่นัทด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับไพ่ใบนี้นะครับบอกว่าพื้นฐานดวงของคุณนั้นค่อนข้างที่จะน้อยนะที่จะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบว่า บ่อยๆนะไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะแต่ว่ามีโอกาสถูกบ้างแต่คืออาจจะไม่บ่อยนะด้วยความที่คุณอาจจะหวังหลายๆงวดหรือแบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะถูกก็ถูกอะไรเงี้ยคือแบบแต่ว่าโอกาสที่จะถูกปัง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 ติดกันเนี่ยน้อยน้อยค่อนข้างจะน้อยแต่ว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสจะถูกนะเวลาถูกก็คือถูกขึ้นมาเลยนะครับโอ้ถูกมาเยอะเลยแต่เวลาไม่ถูกก็คือแบบเหี่ยวไปเลยอะไรเงี้ยนะจะเป็นลักษณะแบบนั้นเป็นเหมือนเรือกระดาษที่ลอยอยู่ในน้ำเป็นลักษณะที่เรียกว่าเวลาแล่นตามกระแสลมเนาะ ช่วงไหนดวงขึ้นนะกระแสลมพัดเรือกระดาษคุณก็จะวิ่งฉิวแสดงว่าเข้าโกนะก็เรียกได้ว่าโอ้ยได้โชคมาเป็นก้อนใหญ่เลยจุกๆเลยหลักหมื่นเลยอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าลมกระแสลมหรือว่าดวงเรามันไม่ปังมากนะเรือนั้นนะครับก็นิ่งอยู่กับที่และอาจจะทำให้จมเพราะการขาดได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณเหลิงหรือว่าคุณเล่นเยอะนะมักจะไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นซื้อแบบหวานๆซื้อแบบมั่วๆนะซื้อแบบไม่คิดอะไรซื้อแบบ ไม่ต้องไปสนใจเลขใครมากมายนักนะอยากเห็นเลขอะไรแล้วมันเข้าตาวึบเข้ามานะเลขนี้แหละฉันจะซื้อเลขนี้เอาแบบนั้นนะอย่าไปตามพ่อคนนั้นแม่คนนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้คุณไม่ต้องเข้าไปหลงงมงายเข้าไปนะคุณเพียงแค่ว่า พอเห็นปุ๊บเรารู้สึกว่าอันนี้แหละน่าจะใช่อยู่ๆมันแวบมันสะดุดตามันเข้าตาฉันชอบเอาแบบนั้นนะเพราะนั้นมันต้องมาจากตัวเองนะครับมาจากตัวเองเข้าไว้นะแล้วก็ต้องเป็นอารมณ์ที่แบบอยากกดดันน่ะเป็นอารมณ์แบบอยากคล้ายๆกับบ้านสีขาวเหมือนกันชิลๆแต่ว่าบ้านสีแดงจะเป็นลักษณะแบบเม่อๆนึกออกไหมแบบว่าลอยๆล่องลอยฝันเฟื่องอะไรไปเรื่อยเปื่อยที่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากอะไรฮะแต่ว่าสำหรับบ้านสีขาวเนี่ยอาจจะต้องแบบสบายใจเลยใช่ไหมแต่บ้านสีแดงอาจจะเป็นแบบอย่าไปกดดันตัวเองอ่ะถ้าอยากซื้อก็ซื้ออยากเล่นก็เล่นงวดนี้ฉันไม่อยากเล่นฉันก็ไม่เล่นเอาแบบนี้นะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหมเพราะไม่เช่นนั้นนะบอกเลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปซื้อตามคนอื่นคนอื่นเจ๊งด้วยนะจ๊ะบอกเลยนะจ๊ะ ต้องมาในแนวทางของตัวเองนะจ๊ะแนวทางตัวเองเป็นอย่างไรต้องเอาแนวทางอย่างนั้นนะจ๊ะ โอเคไหมโอเคไหมเพราะนั้นแล้วนะครับหาดวงของตัวเองให้เจอนะโดยการที่แบบว่า เลขมาจากครอบครัวนะโดยเฉพาะบริวารนะครับให้ลูกๆหลานๆเนาะเลขน้องแมวน้องหมานะบริวารในบ้านเด็กๆในบ้านอะไรเงี้ยเขาบอกเลขมาอยู่ๆพูดมาเลขนี้ก็เลขนี้ลักษณะแบบนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นเลขจากตัวเราเลยเนี่ยที่เราคิดว่าเราชอบเลขนี้ก็แบบนั้นโอเคไหมเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยลองตอบนะฮะน้องฟ้าบอกใช่เลยห้ามซื้ออะไรเจาะจงจริงๆเนี่ยอ่ะเรามาดูไพ่ใบที่2กันดีกว่านะครับว่าแล้วคุณมูเตลูอย่างไรนะคุณจะต้องมูเตลูอย่างไรเพื่อให้คุณนั้นปังนะครับเรามาดูการ์ดใบที่2เนี่ยนับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดใบนี้ครับ เป็นรูปผู้หญิงใส่เสื้อแดงจังแวงแล้วก็มองเครื่องบินนะเอาละครับมูเตลูอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ปังห้ามหวังฮะ สองใบนี้ลิงก์กัน ไพ่ใบที่2คือหวังสูงอยากจะรวยสัก60 ล้าน16 ล้านอยากจะถูกปังๆอย่าไปคิดแบบนั้นฮะปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับเนาะอยากจะเล่นก็เล่นนะไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นเอาตัวเราเป็นหลักอย่าหวังว่างวดนี้ฉันต้องถูกนะจะต้องเอาไปใช้หนี้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอย่าไปหวังจากโชคลาภเพราะเมื่อไหร่ที่คุณหวังบอกเลยผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าพื้นฐานดวงคุณเป็นแบบเหมือนลมที่ลอยเหมือนเรือกระดาษที่ลอยในทะเลเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสถูกแบบจุกๆอ่ะยากมากๆเลยดวงเขาบอกไว้เลยว่าคุณไม่มีโอกาสถูกก้อนใหญ่นะแบบใหญ่แบบหลักแสนหรือว่าหลักล้านอย่างเงี้ยยากยากมากๆที่จะถูกรางวัลที่1พื้นฐานดวงคุณไม่ได้มีโอกาสจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณหวังว่าเมื่อไหร่เนาะฉันจะถูก60 ล้าน เมื่อไหร่เนาะฉันจะถูกหลักแสนเมื่อไหร่เนาะฉันจะถูกหลักล้านบอกได้เลยครับว่ายากยากจริงๆนะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าหวังแต่ถ้าแบบขอให้ถูกเถอะหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยจุ๊บจับจิ๊บจิ๊บจิ๊บอะไรเงี้ยพอได้นะแล้วก็คุณต้องมูเตลูนะครับนะหนึ่งเลยก็คือห้ามหวัง นะครับห้ามหวังเห็นคนอื่นแล้วแบบอุ้ยเขาถูกกันปังปังปังฉันอยากถูกบ้างเหมือนฟ้าเห็นวิอุ้ยถูกตั้งเป็นหลายบาทก็อยากถูกบ้างเลยก็โอกาสมันอาจจะยากไม่เท่าเขานะเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังอย่าไปเทียบคนอื่นเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนาะทำใจสบายๆนะทำใจสบายๆนะสองนะครับนอกจากหวังอะบางทีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอมากๆขออยู่นั่นนะแบบว่าขอให้หนูถูกเธออะไรอย่างเงี้ยโอกาสจะยากนะครับคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แปลกไหม หนึ่งเลยคือคุณจะต้อง เอาเลขจากตัวเองนะครับทำจากตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นเลขนั้นเลขนี้เอาแบบนั้นนะสองนะครับนะอย่าหวังนะแล้วก็อย่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบลุ้นมากๆนะครับนะอย่าทำแบบนั้นนะสามนะครับให้คุณมูเตลูขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวานฮะองค์ไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นองค์ใดองค์หนึ่งไปเรื่อยๆครับองค์นั้นก็ได้เรารักองค์นี้เราก็ขอองค์นี้รักองค์นั้นขอได้หมดเนี่ยหวานไปเรื่อยๆเหมือนเครื่องบินหรือว่าเรือเครื่องบินที่ลอยไปในอากาศมันไม่เห็นเส้นทางไงมันอยู่บนอากาศคือคุณสามารถที่จะขอองค์ไหนก็ได้นะครับเมื่อถึงเวลาที่ถูกปุ๊บนะคุณจะได้เลยเนี่ยเช่นเดียวกับเรือที่มันลอยอยู่ในท้องทะเลเนาะขอให้คุณขอไปเลยครับองค์ไหนก็ได้นะและสุดท้ายนะครับคุณต้องทำบุญเกี่ยวกับบริวารนะครับบริวารในที่นี้หมายถึงเด็กน้องหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับบริวารที่คุณในดูแลอยู่ในความปกครองนะฮะนะครับที่เราดูแลอยู่นะเราต้อง ทำบุญกับคนใกล้ตัวนะครับใช้คำนี้และต้องอายุน้อยกว่าเรานะอย่างบ้านสีฟ้าทำบุญกับเด็กนักเรียนนะหรือว่าเด็กที่แบบด้อยโอกาสต่างๆนะสีขาวให้ทำเกี่ยวกับสัตว์นะครับนะแต่ว่าสีแดงให้ทำเกี่ยวกับบริวารใกล้ตัวนะครับบริวารใกล้ตัว ถูกหวยมาซื้อขนมให้น้องหมาน้องแมวถูกหวยมาพาเด็กไปเลี้ยง KFC อะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบนั้นคือคนใกล้ตัวซื้อของเล่นให้ซื้อให้หลานบ้างคือลูกนะเราซื้อให้อยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะต้องไปไกลกว่านั้นให้เด็กแถวบ้านให้กว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วจะมีโอกาสนั้นดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำบุญทำทานนะเกี่ยวกับเด็กคนใกล้ตัวเด็กที่รู้จักนะครับเด็กข้างบ้านหลานลูกเราอะไรเงี้ยทำแบบนี้ไว้บ่อยๆแล้วคุณจะมีโอกาสถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เนี่ยพี่ตากล้วยทอดบอกว่าจริงค่ะนะลองดูลองดูลองดูขอให้คุณมูแบบนี้นะครับอ่ะและสุดท้ายเรามาลุ้นกันนะฮะส่งใจมาที่การ์ดใบนี้เลยว่างวดประจำวันที่1เมษายนนี้คุณมีโอกาสจะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือไม่ เอาละฮะส่งใจมานะครับนะขอพรกันมานะขอให้เฮงขอให้ดังขอให้ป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 ังจ้ะมาดูครับว่าวันที่1เมษายน2567คุณจะมีข่าวดีหรือไม่นับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดแบบนี้ครับ ยาฮู นี่ฮะนี่ครับนี่ครับแสดงความยินดีด้วยเป็นรูปผู้หญิงนะครับถือแบงค์ดอลลาร์แล้วก็โปรยกระจายไปทั่วยิ้มแฉ่งเลยใส่เสื้อสีเหลืองเลยเนี่ยก็คือมีโอกาสนะครับงวดวันที่1มีโอกาสนะแบบว่าอาจจะไม่เยอะเท่าว่าสีขาวแต่ก็เยอะอยู่ แต่ก็อยู่ในระดับที่ยิ้มได้มีโปรยปลายลงมาเพราะฉะนั้นอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นงวดประจำวันที่1เมษายนซื้อติดไม้ติดมือไว้ก็แล้วกันนะครับอย่าไปซีเรียสมากนะครับเอาไปแบบสบายๆอยากได้เลขอะไรก็ลองหาลองจับดูนะครับนะโดยประมาณนั้นโดยประมาณนะเท่าที่ดูเป็นแบบนั้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยใครที่เลือกบ้านสีแดงนะครับน้อมรับคำทำนายพิมพ์คำว่าปังปังปังเข้ามาเลยจ้าปังไม่ปังพิมพ์เลยครับผม